ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโตอีสานบ้านเฮามารายงานโตเสาร์วันที่สิบห้าตุลาครับพร้อมไปดินครับพี่น้อง
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินทินิสานครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งบ้านครับ
ครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับได้เสียมก็ได้ครับ
กระปุง
<laughs> กระปองกระปุง <laughs> ครับที่ไปหาเบิ่งจิ๊โป่มกับไอ้แล้วครับ
ครับว่าครับหากิ๊โปมครับ
ครับหัวลมออกจากจิ๊โป่มพูดถึงหูยินเสียงห้อง ครับเลยมาหาเราเบิ่งกับไอ้ดินมาสิมานบ่
แม่ น้ำก็ลดหาดทรายก็เริ่มโพยเห็นแล้วครับเดี๋ยวก็สิมาจอบเบิงเขียดทรายครับพี่น้องเขียดทรายกูปีมะขัวกับมีตัวใหญ่อยู่ครับ
ครับเดี๋ยวตามมาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้จิ๊โป่มบ่ครับเข้ากันครับมื้อนี้สองคน
ครับผม
ครับตามลุ้นกันครับ
ครับ
ครับ บ่าวโตมากับไอ้ดินสองคนครับพี่น้องครับ หิมเท่ครับพี่น้องจิ๊โป่มเพิ่นว่าคูปีหลายๆครับ แถวกี่กี่ดินทรายเนี่ย ครับน้ำก็ลดแห้งแห้งครับพี่น้องลดหลายแล้ว บ่าวโตกำลังขวมไปหาไอ้ดินครับ โอ้ยหมนปลาหมนดอง พูนครับไอ้ดินเห็นนี่บ่พี่น้อง แดดกระแดดแห้งทางนี้บ่ครับ กันนะ พี่น้องนะ เบื่อครับพี่น้องคุณ <laughs> ขาดสิ ตาก็บ่ค่อยเห็นหุงเลย เดี๋ยว <laughs> เอาตัวสิควายยางไป พูดครับไอ้ดินนี่มัน ให้ลองกับพวกคนแน่นี่โอ้ยกระเป๋าเลย ครับไอ้ดินแล้วมาสำรวจก่อนครับพี่น้อง ว้ายครับ ยานโทรศัพท์เปียกครับพี่น้อง <laughs> อยู่ในนี้ เห็นได้ตัวอะไรดิน
เห็นตัวนึงหัน
ครับลองเบิ่ง สิลองขัวเขียไส้มั้งครับพี่น้อง ขึ้นมาได้ ครับ มาเบิ่งวิธีขัวเขียดของไอ้ดิน ครับพี่น้องเป็นหิมเซ่ครับนี่เซ่ครับทักน้ำลดลงไว้ไปครับพี่น้อง ครับพูดละ
เขียดทรายมันเป็นแต่
เบิ่งไอ้ดินขัวเขียด
แต่มันลงหรือบ่นั่นละลงเนาะพี่น้องครับหัวเบิ่งซื่อครับ
มายามครับมายามยามมึง
มายาม
อ่ะบ่าวโตสิลองมึงจะขับ บ่าวโตกับบนเคยมาขัวจะเคลียร์ดอก <laughs> ใครเดียใส่แห้งงานบ่หลายปานใด
หัวลงเบิ่งเพียงหมด
มันหัวลมบดอวยไปเลยจะสิซ้ำได้นะครับพี่น้อง ครับในแนวได้ก็เอาครับมื้อนี้ กินมันผูกมันได้ยินเนาะ ที่โปงก็บ่ได้พ่อโตดอก <laughs> บ่ได้เอาอันนั้นมาฮอนเบิ่งปลาหากล้วยนั่นเนาะ <laughs> ปลาหากล้วยที่มูดอยู่บ่จัก
มันจะได้ติดน้ำรถจังหน่อย
ว้าคือบ่ได้ไอ้ดิน
นี่ลองดูดู
มาเด้ออีเมียมาเด้อครับ มาก็จะอยู่ซื่อๆแล้วว่าเขามากินน้ำแหน่ <laughs> ว่าตัวก็ดินบ่เป็นตาได้ไปต้มมาม่ากินบ่ล่ะที่ผมยังบ่ได้พอตู้อยู่มื้อนี้
นี่อย่างนี้ไม่กินอย่างนี้กันเลย ผมก็ได้อยู่ด้วย ตัวเดียว เนี่ยเนี่ยแต่เนิ่นมันดิ มันมันแต่มันมันหลวงครับผม
ครับเดินนี่บ่คือครับพี่น้อง เปลี่ยนสถานที่ก่อน ต่อไปเรื่อยครับ ไหนบ่ได้ก็ว่าบ่เป็นครับเที่ยแรกครับพี่น้อง ที่มายามเบิ่ง ครับครับอ้ายมีแต่หนามครับแถว น้ำมันนี่บาตัวหยัง ครับลุยลูกเดียว ครับที่ไว้ดิน <laughs> ว่าสิไปบ่เป็นตาได้ไปกินต้มมะม่าบ่ นี่ครับดินกำลัง ครัวบางอย่างไง ถือว่ามื้อนี้มาเป็นหนูทดลองครับ ครับมื้อนี้ได้บ่ได้ก็ว่าบ่เป็น <laughs>
เนี่ยกูเลยแล้วมาขุด
ครับ เดี๋ยวรอไปเรื่อยครับ ครับพี่น้องบ้าวครับที่บ้านนึงก็มาขุดหลายหลายครับ มามา ไว้บางใหญ่เลยบอกเบิ่งน้ำบ่าว เห็นนะเห็นหูคนแล้ว ครับถอดดีๆมึงนี่เนาะ ครับ พี่น้องพอแล้วครับ ถูกใหญ่เลยครับพี่น้องว้าย ครับเอา ผมไปน้ำครับพี่น้อง วันยังดอก ยันผู้ใดมารุ่นละสิ <laughs> มาลมคุ้มจิโปมละค้าค้าคนละเว้นกำอีกนี่ครับเฮ็ดกับปุ้งมาน้ำครับพี่น้อง ใส่น้ำกันสองคนครับก็ไอ้ดินครับ ปลาตัวใดละตัวหนึ่งไอ้ดินมันไหนเป็นหลายตัวหรอบ่
สองตัว
ไอ้ดินมาได้สองตัวครับพูนครับไอ้ดินนี่พูน มาครับมา ว้ายนี่กล้วยเลยครับพี่น้องครับ พอได้หาอยากหากินครับพี่น้อง แถวฮิมเซ่ ที่ปูมนี่ปนกับแซ่บครับพี่น้อง แต่ว่าคุ้ยได้หูเปิดจะไปกลนนะครับ ส่วนมากคนที่ตายแล้ว เพราะว่าตายครับเพราะว่าขี้เข็บเข้าไป ครับขอควรแล้วบ้าง ถึงแล้วครับพี่น้อง กับเขียดใต้เนี่ยเพิ่นบ่ลงครับพี่น้อง <laughs> พยายามเบิ่งข้าวหนึ่ง ข้าวไปดินครับมันคือครับ ปาดไปละ ตรงงามครับ ครับผมไปน้ำครับพี่น้อง ขุดแล้วก็โถครับไอ้ดินยังบ่ยอมครับพี่น้องพูนครับละ อยู่ลุ่มๆมันไปครัวเบิ่งเขียดใต้อีกครับบางที มาเบิ่งน้ำบาวครับครัวที่ปม โอ้ยครับพี่น้องแมนเบิดครับ นี่ครับแมน ครับพอได้มีปนครับแล้วคนแบบว่าพิษพยาธิก็กินบ่ได้ปวดแข้งปวดขาครับพี่น้อง ครับพี่บ่าวตัวนี้มักกว่าหมู่เลยที่โปมครับ บรรดาแมลงครับพี่น้องนี่แมนเบิดครับ หลายหลายขวดเท่าดินโอ้ยครับละ อุ้ยมันสิเป็นทิพย์ พี่น้อง แมนเบิดครับแต่ว่า ควายได้ที่หูเปิดเท่าจะไปเอาเด้อครับยันที่เก็บ คุณครับแมนเบิดขนาดคนมาขุดก่อนอ้าวเป็นคนปลาคือเป็นเอียงพี่น้องกำลังขึ้นมาเนี่ย
คนดอน
<laughs> ครับบุญไอ้ดินกำลังขึ้นมาครับ
โอ้ย โอ้ย
เป็นอย่างนอกบ้าน
เมื่อย
ไปจังได้เบิ่งท่าทางคือจะเป็นตะมอยลายแท้
โอ้คือปวดหลายนะ
มาเป็นตะมอยลายแท้
หลายอยู่หมอย
ว้ายโอ้ย <laughs> บ่าวโตก็ไปดินนะที่คุดพอได้ไม่กินเที่ยง แต่ว่าบ่ที่เที่ยงแล้วบ่ล่ะยะนี่ <laughs> เฮ้ย
อืม
ไอ้ดินก็อยู่ไกลครับ
นี่แล้ว
เดี๋ยวแต่ว่าที่ไม่กินเที่ยงว่ามันเที่ยงแล้วบ่
ได้ได้สิบตัวพ่อปนกับสิเมียหรอครับ
ครับมายามมึงก่อนครับมือแรก
เขาเบิ่นเดินเขาเขาเขาเก่าก่อนบ่
เออเอิ้นกับมาได้ถึงกับไข่ดิ ไหวถึงแล้วครับพี่น้อง ปาดไข่อยู่ก็ตื่นจังสิ นี่เด้ นาน เอา ไอ้ดินนะ ครับ
มาตัวใดครับ
มันจะโปมอยู่บ่ล่ะ
กี่ป้วมเห็นหลาย
<coughs>
กินได้
ที่ไหนบางหันที่ไหนลูกครับพี่น้อง <coughs> เอ้าที่ที่ยังก็เอาละไปน้ำกัน นี่ครับ พอหู้ไปแล้วพี่น้อง ครับใครได้ว่าคุดง่ายเนาะ เป็นดินทราย ว้าย ว่าตัวก็ดินนี่น้องว่ามันเลื่อมยังเลื่อมน้ำมากิน
ได้
โอ้ยมาอุกกันน้องพันนี่เสียดได้ว่าสิได้หมดเซ่กินทำไมดิน ครับ
จักแล้ว
ได้แล้วครับหนึ่งตัวนะพี่น้องทำงานเลยนี่ ตัวบักใหญ่เลย นะนี่ครับบ่ควรที่คุดครับพี่น้อง เป็นหูเปิดครับหูเปิดเพราะว่ามันสามารถหมดขี้เข็บบนยังเข้าไปได้ ครับบ่าวโตกับที่บคุด ขอควรระวัง ขี้เข็บนั่นแหละครับ
หัวปบเออที่ปบ
ขั้นใดที่ตัวใหญ่เนี่ยได้ขี้เข็บที่ได้อิ่มเนี่ยอยู่บ่จัก
อืม
ป๊าดครับอีดินใด
ครับ
ว้ายครับ สองคนแต่พวกมีปน
อืม
ไข่เนาะหน่อไม้เขาก็
ปนใส่น้ำจักสี่ครับ
หน่อไม้เขาก็ ตุนทะเบียงไว้หลายเติบเลย
เออ
รอยางหาไปเรื่อยครับ เพิ่นก็มีมาเรื่อยๆนี่ครับ น้ำครับพ่อน้ำครับพี่น้องใกล้ๆครับอยู่ดินทรายครับครับ อ่านเห็นหูแล้วครับ ครับใครที่ว่าเพิ่นเป็นดินทรายครับขุดง่าย ถ้าคันเพิ่นสิเลิกปานใดล่ะ แม่นไว้ดิ พอแล้วครับพี่น้อง ใครดอกเข็นขาอยู่บ่แม่นขี้เข็บดอก น่าเฮ้ย ดินกำลังสาวอย่างไง ไปดินทำไมแล้วเนี่ยนี่ ครับเอาเด้อ ครับเออครับ
ตัวไงนะครับ
ครับอยู่แถวหิมนี่ นี่ละเบาตัวกับไอ้ดินที่หาเลาะๆหิมเท่ครับ ขุดง่ายครับพี่น้องคันเห็นหูเพิ่นเห็นขวย ใครกูเขาขึ้นเทิงๆครับในหาดทราย น้ำก็ลดลงหลายหลายครับ ไปน้องไป หาหมอนน้ำบาวต่อว้ายกว่าสิได้เด้อล่ะ ขวยกว่าสิพอครับพี่น้องคือบ่ล่ะขวยนี่ อาดมาอยู่พวก โอ้ยมาอยู่แคมหากกันนี่ได้บ่ล่ะไอ้ดิน
ก็ได้บ่ล่ะ
ฮะ
ก็ได้อยู่
กินยากครับพี่น้อง มากวดเอากันเป็นขวยหนึ่งอยู่ในใน ลองเบิ่งได้บ่ได้ดอกขวยนี่ก็ดี อยู่อยู่แคมนี่คักคัก อยู่ คนเนาะ ครับ อยู่หากใหม่คักคักจะสิได้บ่ได้ อ่าพอแล้วครับพี่น้องโอ้ขาคนขาดซ้ำป๊าดตัวใหญ่เลย
โอ้ไปเลยพี่น้องครับ
ครับนะ ครับอาศัยสองคนครับพี่น้องคนนี้ ข้ามครับ โอ้ยบาตัวที่ทิมทุ่งเปียกวันนี้ครับ ทุ่งเปียกกับเปียกกับเกียกกับอ่อมแล้วโอ้ยครับพูดหนึ่งอยู่พี่ป๊าดมาโพกเสร็จแล้ว โอ้เก่าพ่อที่พ่อ พกไปเลยกาสีมอนทั้งน้ำทนกาสีฟ้าซึ่งเป็นคาเกโอน โอ้ยว่ามีแต่น้ำเห็นแล้วเหรอ
ไอ้เนี่ยเขาอยู่ใจอุ้มเนาะ
ครับให้จะไปเย็นดีเนาะ
แต่เขาอยู่ใจอุ้มเนี่ยโอ้ย พระเจ้าจอดมันยอดมาก
ไปพอแล้วครับพี่ นาน ตัวบักใหญ่เลยครับ งานเลย ดอกไว้หนึ่งอยู่ในไหนครับ
อ้าวไปไหน
มามา อ้ายมาหมุนเป็นหมูเบาเด้อ สงสัยศาสตร์ก่อนเป็นเอียงเบาโตขึ้นไปหมุนเนี่ยแล้วก็หมุนน้ำนี่ก็ยังหมุนป้าดงอยู่พี่น้อง ครับหาทางก่อนกลัวสิได้กิน อุ้ย นะ เอามาแล้วเป็นหูปิดหูเปิดแล้วจัดตัวเดี๋ยวบอก อ้ายครับของแท้อยู่ครับพี่น้อง ไป น้องเพิ่นกันนะเป็นเพิ่นคักกี่บ่คือมาทางตื่นเรื่องเทียเลย เฮ้ยกันนะกันนะให้เห็นขาก่อนหนวดกับหนวดคือกันมาจากเออคืออยู่ เฮ้ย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 ฝากไป
คนสองชั่วโมง
ครับพี่ละฮ่าตัวบางใหญ่เลย คุณก้อยหนึ่งดิ อู้นี่ไหน มาไปเรื่อยๆอ่ะนี่ว่าอะไรว่าอะไรว่าแต่ว่าเออหูปิดอยู่ครับพี่ ได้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 บ่าวโตจัดเหยียบเบิดละ เอ้า แอบดู ครับก็มันกรีดดามเสียมขึ้นดามเสียมยาวในเฮงหัวเลยครับพี่น้อง อ้าว อ้าว
อืม
อ้าว อ้าว พี่น้องโอ้ยคนสองบาทหัวขาดทำอ้าวไอ้ดิน โอ้ย
ไปออกบ่ได้เห็นบ่
ไม่ดิน เขาเที่ยวไปได้อยู่บ่
คนเข้าไปได้ออกบ่ได้เห็นบ่
โอ้ยส่งกระเสียมาเมื่อเช้านี่ขาดหมด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ครับมาเด้ออีเมียเด้อ มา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  ใครจะมาเป็นดินทรายเท่านั้นละพ่อคูดครับ ถ้าเป็นดินอื่นนี่โอ้ย บางหันเลน จนหัวขาดบางหัน
โลกคนได้ก็ยังหมุนมาขวดหูอยู่นะที่โฟมก็ได้
ยังยังแย่คนอยู่ป่ะสั่ง
คนก็หกปานใดก็ยังหมุนมาเอากูอยู่ยังที่ว่า
อยู่ท้ายบางหันคือจัง เอา ใส่ดินโอ้นั่นเห็นแล้วนะเห็นแล้ว โอ้ยเปิดเลย อันนี้พี่น้อง นำหาจนพอ ครับล่ะพาด โถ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  ครับล่ะให้เตือนแล้วพี่น้องสองคนนี่นี่
ครับ
ครับ ความตั้งใจกับว่าเสียวเต็มขวดเลยเมืองซุกส่งคือสิบ่คือดอกน้ำบ่ได้ห่อมา
น้ำก็บ่ได้เอามานี่ติมันเป็นของของจางคันสิกินน้ำนั่นสิกะยานเขาเหนียวใส่
เออเหี่ยวเพิ่นก็สิบ่เหี่ยวคักเหี่ยวแน่เนาะ
เหนียวโพด
เหี่ยวซื่อๆเหี่ยวซื่อๆไข่เด้เนาะ
พวกตึกแหนี่ล่ะ
เหี่ยวซื่อๆไข่เด้เนาะ
แต่เฮาก็ยังเหนียว
เหือ
ไป หาลงแหนี่กัน
กำลังสิขามครับพี่น้อง เฮ้ย ขามสิลบเอเบิ่งฟังพุ่นฟังที่รถอยู่ครับ ทางนี้ว่าเบิ่งหนึ่งหันว่ามาเบิ่งเขียไส้ ครับก็เลยลวงหาเบิ่ง
ใช่ก็บ่ลงขวดบ่ทันละขวด หวยซ้ำ
จำได้บ่ล่ะมองเฮาลงมาหันนี่ดิ
มองได้เลยเฮ้ย
ไปเบิ่งมองขัวเขียไส้กับจักดอก ครับโอ้ยนี่ก็มีแต่ฟ้าน้ำครับพี่น้อง หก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 ฮอดแล้วบ่ล่ะครับ
โอ้
ครับกำลังเวียนเวียนที่ไปหาฟังครับพี่น้อง ฟังที่รถจอดอยู่ นะครับไป
อาบน้ำเย็นสบาย
ขนาดเป็นตะมุดกินน้ำน้ำอยู่บ่
ชื่นใจ
ครับไอ้ดินขวมไปก่อน โอ้ย
โอ้ยบ่าวดินก็ได้อาบน้ำครับ
ครับเป็นไงน้ำไหล โอ้ยครับบรรยากาศดีดีครับพี่น้อง บาตัวกันหาละมองขวมกันมองได้บ่เลิก ครับ ควายหนึ่งพี่น้อง ขวมมาแล้ว โอ้ย เอาแต่ว่าทั้งนี้เป็นตะดินแข็งครับเนาะ สักที มันยังได้อีกดอก กับแดดก็ค่ากระแดงครับพี่น้อง เบิ่งกันนะ มันที่โปมอยู่บ่เลยนี่ ครับที่โปมคือที่ไหน ไปเห็นขาเพิ่นล่ะ ถ้าคนเห็นขานี่โจกได้เด้อพี่น้อง ว่าแม่นนี่ตัวนี้ แต่ว่าบ่เห็นขานี่ <laughs> อย่าบ่าเป็นนั่นเด้อขาดีดเพิ่นเอาล่ะโอ้ตัวใหญ่เลย ว้าดไข่ตัวนี้บ่เลิกปานใดครับทางนี้
ก็ดาวหรือเปล่าเนี่ย
ครับ ก็พอไว้ไกลๆกันพี่น้องเอ๊ะ วันที่ยังอยู่นี่ตัวนั้นคือ อันเดียวกันบ่
เนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันมันแปลที่มีสองหู
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือว่าแบบนี้
เออ
เทียบมันก็ขึ้นทั้งเปียวมันเนาะ
แม่นครับเดี๋ยวแต่บางทีเขาบ่พอย้อนว่าเพิ่นขึ้นเปียวละ
อ๋อ
เก็บมีบ่
ไม่เห็นจับเลย
เนี่ยฮะหาเมา
ไม่นี่ ไม่กิน
เห็นอยู่บ่ ตัวนี้เปียวตัวนี้
อ๋อ
เอา
ไม่เห็น
เอาเห็นบ่
เออ
คือว่าเอาว่าเป็นได้ละ
พอตะพ่นหัว
โอ้ย เอานางพญาเพิ่นมากินเนี่ยพอได้งึก
เออ นางพญาปวก หัวดาวอีกแล้วหลายนะ
โอ้ยตายแล้วเกือบตาย
อื
<laughs> นี่ จ้ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ครับมา ไปดิ นี่ครับอ่ะเบิ่งหาเบิ่งหูเพิ่นไปทางใดพี่น้อง แม่นบ่ ครับเห็นแล้ว ครับคนก็มาขุดหลายครับพี่น้อง เป็นแต่ห้อยคนขุดกับบักหลาย แนวของแสบเนาะ แม่นแท้ ครับพี่น้อง อ่าครับ ท้องขวยครับนี่ก็ดี เฮ้เบิ่งกัน
คือที่ปูแม่เท่นตัว
เนี่ย พี่ปุ่มจังก่อ
ที่ปูแม่
มันเห็นจังไหนมันมีหยังที่จะเห็นพี่ปุ่มเนี่ย
หักไม่แห้งกับป๊าดเบิดเลยล่ะ
มันเป็นขวยเดียวกันเอง มันเคยสิหลายตัวไปจ้ะ ขวยนี่เพิ่นหูเพิ่นสอดตอนพากันพี่น้อง ซาแต่เก่าสองตัวเด้อ
ได้บ่ว่า
ครับบ่เห็นครับ เบิ่งก่อน แต่ว่า จะเป็นหูใดเป็นหูใดเนี่ยสองหู เบิ่งก่อนหาหู หาหูตัวก่อน
หักใส่พี่น้อง
ครับหูทั้งนี้ตัว ครับทั้งพี่ เยี่ยมขึ้นหมด
หัวดาว
นั่นเห็นแล้วครับ
โอ้ปล่อยคน
นานพี่น้อง หนึ่งตัว ครับ นี่ครับเห็นวันเพิ่นนี่ครับพี่น้อง นี่มองคนขุดก่อน กันนะที่บ่เสียอีกละวัน ไหนหรอ ครับเห็นแล้ว แล้ว พอแล้วใส่ละ นั่น ปุ๊บอ่า ครับละ ครับ ดินเนี่ยแค่นี้แต่ว่ามันกลง่ายนะครับเป็นดินล้วน ปนทราย อ่าเห็นหูแล้วครับพี่น้อง เห็นหูแล้วตอกคุณนะห่วย <laughs> ตอกยังนะ อันนะ เอาขาเพิ่นล่ะเห็นละ <laughs> ว้ายมาตื่นนี่เนาะ
แม่
ก็หูครับ
ปูแม่
โอ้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 ครับพี่น้อง ปา ครับ
แม่นบ่ล่ะ มันคุยขี่กระเจ้า
ฮะว่ายังกว่า มันมันบ่ใส่นะ กันนะ กินที่เห็นที่มันเหม็นเนี่ย เอา
มันก็คักเด้
เอา ขี่ก็ขี่อ่ะขี่เล็กน้อยกับโมเมนต์ครับ
หนูเรื่องขี่เล็กหน่อย
จากแล้วที่กินขึ้นอ่อนเลย
โอ้ย
นี่แหละตัว ใช่แล้วคือ เสียแล้วบ่จากแล้วหูก็ดี
นั่นแล้วมันลงไป อืม ใกล้ละใกล้แล้วพุทธ
แม่นบ่
ดูสิดูสิ
ยังครับยังกวนถึงปืนอยู่
เอา โอ้ยเฮ็ดหยังล่ะบ่าวตัว
เป็นสิเล็กๆ
วาดยอมแพ้ได้เลิกปานน่ะก็ได้ เออ พูดน่ะ
โอ้ยจิปมผู
ที่ผมผู
โอ้ยมาเลยครับมาจิปมแม่ไอ้ดินะ
โอ้ยเลิกแท้ ตรงนี้ ตัวบักแง่นะครับ
โอ้ยผมระวังจิปมแม่ ครับ โอ้ย
ลงกลนกลนหม้อกอยอยู่ อะไรเด็กยกปลากล้วยได้พี่น้องเนี่ย
ครับ เนาะ
แม่น
พอดี
ใกล้จะเป็นหาดแล้วครับ
บ่ได้ลองมึงน้ำเพิ่นมุดแล้วบ่ปลากล้วย
มองยังยัง
ไปหนึ่ง เออนี่ครับ เห็นงูไหมล่ะครับ ครับแดดกระแดดพะโลพะงานโอ้ย ครับบ่าวโตกะ กับดินก็อวยมาไกลที่หอดเถียงนะครับ กลมาเรื่อยๆครับพี่น้องหามาเรื่อยๆ ครับพอแล้วครับ อ่าครับ ครับพอได้อยากได้กินครับพี่น้อง นี่ครับอ่ะ โอ้ยตัวแม่ครับพี่น้องพ่อหูเพิ่นลึก นี่นะ ครับตัวแม่งามเลย พ่อบ่เข้าไปดิน เอาพ่อขวายอยู่บ่
ครับเมื่อนี้ก็พากัน นี่ครับหาเข่ากันครับพี่โปม
ครับเดี๋ยวพ่ออยากได้กินเรื่องอีกเนาะ
ได้ปนพุ่นแล้วครับนี่ปนใหญ่ๆเลยครับ
<laughs> สองคนครับว่าเขากันกับว่าใดครับพี่น้อง
ครับ
ว่าสิได้อยู่บ่สามสี่สิบอยู่บ่
ใส่ดูครับนะ
เนาะได้เนาะ
มันตัวใหญ่ครับพี่โปมครับ เพิ่นกับท่านละโล่งหวยเพิ่นได้ครับเพราะว่าน้ำเขาก็ลดนะครับพี่น้องครับ
<laughs>
ครับบ่าวดินก็ขอบุญขอบคุณเด้อครับพี่น้องนะครับที่เขามาเยี่ยมมาชมนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
กำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ บ่าวดินห้อยดินอีสานบ่าวตัวอีสานบ้านเฮานะครับ
ครับฝากไปนี้กันแล้วกันครับพี่น้อง
ครับบ่าวบอยแดนอีสานสามเอกอีสานผ้าเลาะครับเมื่อนี้ครับ น้องใหม่ก็ที่เบิดเบิดแน่แหละครับลองมาหากุ๊กกิ๊บโปมเบิง
<laughs>
ไอ้ผู้เฒ่าเพิ่นอยากกินตำปนกิ๊บโปมครับไปขัวหอมๆตำใส่หัวหอมบักพริกนะครับ
ครับครับพ่อได้อยากกินเนาะมันเนาะ
ครับได้อยู่
ได้ดี
ตัวใหญ่เนาะบ่าวตัวครับ
ครับตัวใหญ่
ขอบคุณขอบคุณเด้อครับพี่น้องทุกๆหม่องบอนครัับ
คร บขอบคุณหลายๆครับ
พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีคร
ครับ คัรับบ่าวโตหอมดินกะ
บ ครับ
ที่ได้เมื่อนะครับอยู่ดีมีแห้งทุกคู่ทุกคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับ